วะ โอ้ นะครับ เอาคนนำแน่ครับ คนจะรอได้ นี่นะครับ สุดยอด ฝีมือ ฝีมือ เตือจนได้ ติดเงี่ยงเดียวพี่ศักดิ์ ติดเงี่ยงเดียว จับ นะครับ ยังไงครับ นี่แหละ สุดยอดครับ ทีมงานอ้ายแซบครับ กบ ทีมงานอ้ายแซบ แต้มแรกเขาครับวันนี้ <laughs> จะบ่ายแล้ว จะบ่าย 2 แล้ว จะ 3 โมงเช้าพุ้น ประมาณเท่าไหร่บุนี่
โลได้อยู่มั้ง
ฮะ
ถึงบ่
ใส่โลปะ
บ่ถึง
บ่ถึงดอก มัน 6 ขีด 5 4-5 ขีดนี่แหละ สวบเตือบักหลายเทื่อ สุดยอดครับ